<laughs> ก็เวลาคุณมาที่นี่คุณจะต้องเออรอใครสักคน ก็จะได้พบคนนั้น
แต่ทุกครั้งที่รอเนี่ยระหว่างนั้นดิฉันก็เจอคุณนะคะแปลกประหลาดใจมากเลย
นั่นล่ะสินะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
ครับโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณ Davin
เออดิฉันเข้าใจค่ะก็แค่อยากจะมา ทำความเข้าใจกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะเพราะ สิ่งที่คุณยาซินบอกดิฉันเมื่อคืนก่อนก็คือมันทำให้ดิฉันค่อนข้างสับสนน่ะ
ถ้าหลังจากนี้มีคนถามคุณว่า อืม อาศัยอยู่กับใครหรือว่า มีคนในครอบครัวไหม คุณ บอกได้เลยนะคะว่าเป็นพวกเรา
เอ้ยนี่ผมมีอะไรให้
อะไรเหรอคะ
นี่ครับ ปลูกเอง
อู้ชา
ใช่
เอามาจากไหนคะเนี่ย
ผมเอาจริงๆผมปลูกใบชามาขายซาลูนแล้วก็ลอง ทำดูครับ เผื่อจะไปรอด เพราะว่าผมก็มีแผนที่จะเปิดซาลูนเหมือนกันไง ถูกไหม ผมเป็นคนแรกนะที่ได้ชิมอ่ะ
อ๋อมันโอ้โหดิฉันไม่เคย ไม่เคยได้คิดว่าจะมีโอกาสได้ดื่มอะไรแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ไหม แต่พวก พวก Flint น่าจะได้ดื่มอะไรแบบนี้บ่อยอยู่แล้วนะเขามาจากอังกฤษกันไม่ใช่เหรอพวกนั้นน่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนทำงาน ในเมืองตอนนั้นก็ เคยแต่เสิร์ฟนะคะ แล้วก็คิดว่าอืมกว่าจะมีโอกาสได้ทำอะไรแบบพวกเขาก็ คงอีกนานน่ะ
เอ้ยอ่าและช็อกโกแลตที่คุณให้ผมมา สองสองอันอ่ะ ผมกินไปอันนึงอีกอันนึงผมเก็บไว้นะผมไม่ได้กิน
เออเก็บไว้ทานตอนที่ฉุกเฉินก็ได้ค่ะ
ผมเสียดายนะครับ
โอ้โหไม่ต้องเสียดายหรอกค่ะถ้าคุณมีโอกาสได้เข้าไปในเมืองแล้วร้านเบเกอรี่เปิด ก็ซื้อตุนไว้ก็ได้ค่ะ
ฮะ ไม่หรอก ผมก็เก็บไว้นะ เพราะว่า มันไม่ใช่ช็อกโกแลต ที่ผมซื้อมา เป็นช็อกโกแลตที่คุณให้ไงมันก็ เป็นเรื่องที่ควรจะเก็บไว้นะอย่างหนึ่งสำหรับผมที่ ที่เพิ่งเข้าเมืองมาแล้วเจอคุณแนะนำนั่นนี่ต่างๆให้ ผมก็เลยคิดว่าเก็บไว้ดีกว่า
อ๋อก็ขอบคุณค่ะที่คิดว่ามันสำคัญนะคะแต่มันก็ช่วยคุณได้นะตอนฉุกเฉินน่ะ
ใช่ใช่ ผมเข้าใจ ไม่เป็นไรครับ
มันเล่นยากไหมคะ
ไม่ กีตาร์เหรอ
ใช่ค่ะ
ก็ถ้าตอนแรกก็น่าจะเจ็บนิ้วหน่อยอะนะลองดูไหม
อืม ฟังคุณเล่นดีกว่าค่ะ
ผมก็ดีดอะไรของผมไปเรื่อยอะตีคอร์ดตามที่นายอำเภอเขาไกด์ๆสอนๆมาให้นะแล้วเรื่องอ่านหนังสือเป็นยังไงบ้างครับ
เออ ก็กำลังเริ่มนะคะกำลังเรียนรู้พวกสระกับพยัญชนะอยู่นะ
คงไม่ว่านะถ้าฉันจะร่วมวงด้วย
อ๋อ
เชิญค่ะ
เอ้ยอลิสว่าไง
เปล่า เห็นคนนั่งกันอยู่ตรงนี้เลยอยากมาแจม
อ่าฮะอ๋ออลิสนี่คุณแคโรไลน์คุณแคโรไลน์นี่อลิสครับ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
เช่นกัน แคโรไลน์
สวัสดีค่ะคุณ Deo
ครับ
เป็นไงมาไงคะเนี่ยสบายดีไหม
สบายดีครับ
งานงานรับยศเป็นไงบ้างคะ
เอ่อไปได้สวยครับ
อ๋อดีใจด้วยค่ะที่ไปได้สวย
ครับเอ่อคุณเป็นยังไงบ้างล่ะวันนี้อะ
เออก็เหมือนเดิมนะคะ เพิ่งเดินทางกลับมาจากเอ่อสตรอเบอรี่น่ะ
อืมคุณรอใครบางคนอยู่เหรอครับ
เออเมื่อกี้ฝากคุณ
เพราะว่าทุกทีที่คุณมาคุณจะชอบรอคนบางคนนะ
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่คุณดามองก็พวก Flint นะคะ
โอ้
แต่เมื่อกี้บังเอิญเจอคุณบอริสก็เลยวานให้เขา <laughs> ทำไมเหรอคะ
สังเกตไม่ยากเลยคุณ ก็เวลาคุณมาที่นี่คุณจะต้องเออรอใครสักคนก็จะได้พบคนนั้น
แต่ทุกครั้งที่รอเนี่ยระหว่างนั้นดิฉันก็เจอคุณนะคะแปลกประหลาดใจมากเลย
นั่นละสินะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
ครับโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณ Davin
ครับนี่ใครล่ะเนี่ย
ก็ผมไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะ
เออ
ไม่ได้ยินเลยครับ
ครับว่าสตรีคนนี้ใครเนี่ย
เออรู้สึกว่าเราจะไม่เคยเจอกันมาก่อนนะคะดิฉันแคโรไลน์ค่ะ
อ๋ออ๋อครับครับผม Davin Davin เลเวนคลอครับยินดีที่รู้จักครับคุณแคโรไลน์
อ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ
ครับเออแล้ว ผมรบกวนเวลาส่วนตัวของทั้งคู่หรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อไม่ครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
อืมครับงั้นเออ ไปทำสิ่งที่อยากทำเถอะครับไม่รบกวนดีกว่าเนาะ
ครับ
ครับครับ อยู่ตรงนั้นสวยนะถ้ายืนมองด้วยกันพร้อมกันสองคนน่าจะสวยมากๆนะครับอ้อแล้วก็มีอีกที่หนึ่ง Little Creek ไม่รู้ว่าเคยไปกันหรือเปล่าที่นั่นก็สวยถ้าหากว่าพา ใครไปสักคนหนึ่งมันสวยมากๆเลย ลองดูนะครับ
ต้องไปแค่สองคนเหรอคะ
อืมไป เออ ก็จริงๆไปกี่คนก็ได้ครับแต่ถ้าไปสองคนบางทีมันก็โรแมนติก นะครับ
โอ้ไม่อยากก็รู้ว่าคุณ Davin เนี่ยนอกจากจะเป็นมาเชลแล้วยัง เหมือนจะเป็น ผู้รู้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับ พื้นเขาเรียกว่าไงดีนะทิวทัศน์ที่นี่ด้วยนะคะ
อ๋อ ก็ ผมก็รู้ประมาณพอๆกับคนอื่นๆนะครับไม่ได้มากไปกว่าใครเท่าไหร่หรอก
แต่บางทีที่คุณบอกว่าไปสองคนพิเศษคุณอาจจะเคยไปกับใครมาหรือเปล่าคะ
อ้าวชิบหายแล้วเออ
<laughs> ดิฉันดิฉันขอโทษค่ะอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเออ ผมก็เคยไปกับน้องสาวไง
น้องสาวคุณเหรอครับ
อ๋อ
ครับผมเคยไปกับน้องสาวแล้วก็มันมันสวยงามที่นั่นมันสวยงามใช่ แล้วก็นอกจากน้องสาวมันก็ช่างมันเถอะครับ เออเอาเป็นว่านั่นแหละก็แนะนำถ้าเผื่อว่าพวกคุณสองคนอยากไปก็อืม ไปนะได้มันสวย
ดิฉันเชื่อค่ะว่าทุกอย่างที่ธรรมชาติสร้างและสิ่งที่พระเจ้าสร้างเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอค่ะ
เออ ครับถ้าคุณเชื่ออย่างนั้นแล้วก็ใช่ธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงามเสมอแต่ พระเจ้าผมไม่มั่นใจ
อืม
ไม่ไม่ได้ดูแคลน อะไรในความเชื่อนะครับ ผมแค่ไม่มั่นใจ
อืมเรามีสิทธิ์เชื่ออะไรที่ต่างกันค่ะ
ครับครับใช่ ก็เออ ดีใจนะครับที่คุณไม่ได้ถือ ก็อืมตามสบายนะครับคุณ Deo คุณแคโรไลน์
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับแล้วพบกันครับครับ
แล้วพบกันครับ
ครับ
ดิฉันดีใจค่ะที่คุณพยายามที่จะเดาแล้วคุณก็เดาถูกน่ะ
<laughs> เดี๋ยวนี้ฉันจำคนแม่นแล้วนะ ใช่ไหมใช่ไหมคุณดามองใช่ไหม
ใช่ฉันเองเนี่ย
เนี่ยเมื่อก่อนฉันทำจำคุณดามองไม่ได้นี่ฉันจำได้ด้วยไง
อ๋อเจอคุณดามองบ่อยเหรอคะ
ก็ดีแล้วที่จับได้
ใช่ใช่ไม่ได้เจอบ่อยเดี๋ยวนี้ฉันจำได้หลายคนโหจะไม่ได้สมองว่าทองตลอดทั้งปีสักหน่อย
เออคนเรามันต้องมีการพัฒนาบ้างแต่ดิฉันดีใจมากเลยคุณซีกเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าไปเจออะไรบ้าง
ก็ อืมช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรพิเศษแต่ก็ไปเหมืองปลูกผักแล้วก็ ช่วยคนนู้นทีคนนี้ทีนิดหน่อยนะ ก็คนนู้นคนนี้ก็คือประมาณแบบว่าไอเขาเรียกว่าไงอะเหมือนคนมาเมืองใหม่ฉันก็ช่วยค่านู่นค่านี่อะไรอย่างนี้นิดหน่อยประมาณนั้น
อ่า
ไม่ได้มีอะไรพิเศษอ่ะ
เอ๊ะคุณแคโรไลน์คะ
ค่ะคุณฟลอเรน
คุณเห็นคุณเวนดี้บ้างไหมคะ
คุณเวนดี้ยังไม่เห็นเลยค่ะ
เอ ลูกสาวฉันไปไหน
แล้วช่วงนี้เป็นยังไงบ้างอะ
ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็เดินทางไปมาหลายๆเมืองน่ะ
อ่า อ๋อปกติผมไม่เคยได้เจอคุณที่เมืองอื่นหรือเจอแล้วฉันจำไม่ได้แล้วมั้งเพราะแบบว่า
เราแทบจะไม่ได้เจอกันเลยค่ะ ดิฉันได้ข่าวจากคุณ
ใช่ใช่ปะ
Deo น่ะ แล้วก็คุณเพอร์ซิวอลว่า
อ่า อ่า
ก็ก็เจอกันอยู่แต่เราแค่คาดกันอะ
อ่าอ่าอ่าหมายถึงเจอเจอเจอพวกพวกนั้นเหรอหรือเจอฉัน
เจอเจอพวกเขาค่ะ
อ่า พวกนั้นก็ฉันก็คุยบ่อยแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุย Deo เท่าไหร่เห็น ยุ่งยุ่งกับพวกงานนี่เลยมั้งไอ้พวกไอ้ดิวตี้เนี่ย
อ๋อใช่ เพราะว่าเขาเป็นคนเดียวที่ประจำอยู่ที่วาเลนไทน์น่ะ แล้วพวกเราก็น่าจะผ่านกัน่ไปผ่านกันมา
ใช
ไปชั้นบนแล้วกันนะ
เออคือเมื่อวานดิฉันได้มีโอกาสเจอกับคุณยาซินนะคะ เขาบอกดิฉันว่าเขาเป็นเพื่อนที่ดีของคุณน่ะ
อืม
แล้วก็
ก็ถูกของเขานะ
คือวันนี้คุณได้เจอกับคุณยาซินหรือยังคะ
ถ้าเจอแล้วเนี่ย
แต่เขาไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับดิฉันใช่ไหม
เขาไม่ได้พูดอะไรเนี่ยอย่างเราเจอกันแค่แป๊บเดียวด้วยเพราะว่าต่างคนต่างมีธุระเนี่ย
อ๋อ งั้น ให้ดิฉันถามเลยแล้วกันค่ะ คือว่าเมื่อวานคุณยาซินเขามาบอกดิฉันว่าเรื่องที่ไปตัดไม้น่ะ ดิฉันไปบังเอิญเจอเขาในป่าพอดีอะ
อืม
แล้วเขาได้ยินว่าดิฉันรับจ้างตัดไม้ให้คุณน่ะ เขาเลยบอกว่า ถ้าเป็นไปได้ถ้าใครถามอะ อย่าให้ ทุกคนรู้ว่าดิฉันไปตัดไม้ให้คุณน่ะ
อืม
ทำไมเหรอคะ มันดิฉันถามได้หรือเปล่าอะ
อันเนี้ย ต้องบอกก่อนนะว่าการตัดไม้เนี่ย เอาจริงๆมัน มันไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดนะแต่ว่า มันอันตรายเพราะมันมีคนที่ขี้ระแวง แล้วก็ใช้อำนาจ ตรงนั้นการกำจัดขจัดคนที่เข้ามาตัดไม้เนี่ยเหมือนเขาพวกเขาอยากจะ ที่นั้นไว้เป็นของตัวเองเนี่ย
อืมแต่มันก็แค่ไม้เองไม่ใช่เหรอคะ
ใช่มันก็แค่ไม้นั่นแหละว่าไม้เนี่ย มันเอาไปทำอะไรอย่างอื่นได้หลายอย่างก็จะบอกความจริงเธอไปเลยแล้วกันนะ เพื่อเธอเตรียมตัวเตรียมใจที่จะ ที่จะอ่าเผื่อเนี่ยอืม
เออ
ก็คือ ไม้เนี่ย มันมีค่า สำหรับสร้างบางสิ่งบางอย่าง อาวุธร้ายแรงที่เอาไว้ฆ่ากัน
โอ้
แต่ไม่ต้องห่วง ก็อย่างที่ยาซินบอก ถ้าเธอบอกไปว่าไม้ฉันตอนนั้น เนี่ยอาจจะโดนเป็นเป้าก็ได้ไปเอ่อใครก็ไม่ทราบชื่อใช่ไหม แต่ไม่ต้องห่วงฉันรู้เลยแหละว่าเป็นใครเนี่ย เอาเป็นว่าพวกเขาไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกับฉันเป็นพิเศษและฉันก็ไม่มีเรื่องบาดหมางกับเขา พวกเขาแค่ระแวงกันเฉยๆน่ะ
ก็ถ้าคุณรู้อย่างนั้นแล้วคือดิฉันไม่มีปัญหาในการที่จะทำงานให้กับคุณนะคะแต่ดิฉันแค่อยากรู้ว่า อะไรพูดได้อะไรพูดไม่ได้เราต้องระวังตรงไหนนะคะ
เธออยากจะปลอดภัยหรือเปล่าอ่ะ
อืมที่อยู่ทุกวันนี้มันก็ไม่ได้ปลอดภัยอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
ก็เธออยากได้เงินและเธอก็อยากปลอดภัยใช่ไหม
อืมเอาเป็นว่าดิฉันอยากได้เงินแต่ว่าก็ไม่อยากยุ่งกับอะไรที่ไม่สมควรยุ่งนะคะ
เลือกเยอะจังเลยนะฮะ
อ๋อดิฉันไม่มีทางเลือกแบบนั้นเหรอคะ
มันก็ได้ เธอก็แค่ ทำตามคำสั่งฉันแค่นั้น ก็ถ้าเกิดมีใครถาม ก็บอกว่าตัดไปขายให้คนในเมืองวาเลนไทน์ เพราะคนส่วนใหญ่อยากได้มันก็บอกไปอย่างนี้ แค่นั้นแหละ เพราะที่ตัดไม้น่ะมันไม่ใช่ที่ที่ผิดกฎหมายหรืออะไรไง และตัวเธอเองก็ เป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เธอรู้จักกับพวกนั้นใช่ไหม
เอ่อ ก็ รู้จักแค่คนเดียวค่ะ
ข้างหน้าร้านน่ะ ฉันจะบอกให้นะ ชาวเมืองเนี่ย ไม่ใช่คนปกติสักคนหรอก รวมถึงคนที่เธอรู้จักด้วยนะ
ไม่ปกติเหรอคะ
ฉันหมายถึงไม่ใช่คนดีนะ
เออ
มันขึ้นอยู่ว่าเธอเนี่ย ยอมรับแบบไหนมากกว่ากันแค่นั้นเอง ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ว่าเธอเนี่ยยอมรับ ฝั่งไหนได้มากกว่ากันแค่นั้นเอง จะเลวมากหรือเลวน้อยเนี่ย
ฝั่งเหรอคะ คุณพูดเหมือนคุณยาซินเลยอะ
มันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นะเพราะว่า เอ่อถึงเธอจะบอกว่าเธอไม่อยากเลือกข้างก็เถอะ แต่ว่า สภาพแวดล้อมจะทำให้เธอต้องเลือก
เออคุณเป็นผู้มีพระคุณกับดิฉันค่ะคุณดามองดิฉันจะทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้คุณเดือดร้อนค่ะ ตรงนั้นคุณวางใจได้
ฉันจะบอกว่าเธอสามารถไว้ใจฉันได้ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เพราะว่าฉัน ไม่ใช่คนของฝั่งไหนทั้งนั้นแหละ ฉันเป็นคนของตัวฉันเอง และเธอก็เป็นคนของฉัน ถ้าเธอทำงานภายใต้ฉัน เธอก็จะปลอดภัย ตัดไม้ที่ฉันบอก เธอไปตัดไม้หรือไปทำงานอะไรต่างๆเธอก็อ้างไปเลยว่าตัดเอามาขายให้กับชาววาเลนไทน์เพราะว่าคนที่วาเลนไทน์ต้องการมันแค่นั้นโดยที่ไม่มีนายจ้างเธอเป็นแค่คนเร่ขายไม้ธรรมดาแค่นั้นทำตัวให้น่าสงสารเขาไว้มันจะดูไม่มีพิษมีภัยเนี่ย
เออดิฉันเข้าใจค่ะก็แค่อยากจะมาทำความเข้าใจกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะเพราะสิ่งที่คุณยาซินบอกดิฉันเมื่อคืนก่อนก็คือมันทำให้ดิฉันค่อนข้างสับสนน่ะ
อืมไม่เป็นไรฉันเข้าใจดี
แต่ว่าถ้าคุณบอกมาอย่างนี้แล้วดิฉันก็วางใจขึ้นค่ะก็ถ้าคุณอยากได้ไม้ดิฉันจะหาไม้มาให้ค่ะคุณดามอง
ได้ยังไงก็แล้วก็มีผลประโยชน์ร่วมกันถูกไหมฉันได้ไม้เธอได้เงินแฟร์
ค่ะ
ยังไงก็ถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามฉันได้ไม่ต้องปิดบังไม่ต้องกลัวอะไรเข้าใจไหม
อืมดิฉันก็แค่กังวลว่าดิฉันถามได้หรือเปล่านะคะเพราะบางทีมันก็ไม่ใช่ธุรกิจของดิฉันที่จะถามว่าคุณเอาไม้ไปทำอะไรน่ะ
ถามได้ถามได้อยู่ที่เธอน่ะอยากรู้มากแค่ไหนเท่านั้นเองแต่ถ้าเธอรู้มากขึ้นน่ะมันอาจจะเป็นอันตรายต่อตัวเธอในอนาคตข้างหน้าก็ได้นะฉันไม่ได้ห้ามนะว่าห้ามรู้แต่ว่าเผื่อน่ะ
อืมมันดีแล้วค่ะที่ดิฉันรู้แค่นี้น่ะเพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นน่ะเขาจะมาเอาอะไรกับคนที่ไม่รู้ล่ะคะ
ใช่
เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะคะหาดูได้ยากเลยอ่ะ
หมายถึง
เออ
บรรยากาศของที่นี่หรือว่าบรรยากาศที่มีเจ้าบอยส์นั่งอยู่ตรงนี้คะ
ก็เป็นบรรยากาศของที่นี่บวกกับการที่พวกคุณอยู่ที่นี่นะคะ
แสงสวยนะเดี๋ยวมานะ
อืม
ดูก็รู้ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอะไรในใจอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ
ก็อาจจะใช่ค่ะแต่เขาไม่ค่อยเล่าให้ใครฟังนะคะ
น่าจะเป็นธรรมชาติของลูกผู้ชายคนเดียวในบ้านนะคะดิฉันพอจะเข้าใจเขาดีเลยแหละ
คุณมีน้องชายกับเขาบ้างหรือเปล่าคะเนี่ย
อืมดิฉันไม่มีใครเลยนะคะแต่ก็เรียนรู้จากเอ่อ เอ่อตระกูลตระกูลหนึ่งที่ดิฉันเคยไปทำงานให้นะคะ ลูกคนเล็กสุดที่เป็นผู้ชายเขาก็จะค่อนข้างเก็บตัวคล้ายๆกับคุณบอริสนั่นแหละ
ก็ อืมก็เลยทำให้คุณเข้าใจ เขา
ถามว่าจะทั้งหมดไหมก็
ใช่ไหมคะ
ไม่ทั้งหมดละค่ะ
ถ้าหลังจากนี้มีคนถามคุณว่า อืม อาศัยอยู่กับใครหรือว่า มีคนในครอบครัวไหม คุณ บอกได้เลยนะคะว่าเป็นพวกเรา
โอ้คุณแวนดี้มันช่างเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ แต่แค่พวกคุณให้
เป็นเกียรติมากเลยค่ะ ถ้าคุณจะพูดพวกว่าพวกเราคือคนในครอบครัวคุณ หมายถึงว่าเป็นเกียรติกับครอบครัวเรานะคะ
แค่พวกคุณได้ให้เวลากับดิฉันแล้วก็ให้โอกาสดิฉันได้ ใช้เวลากับคุณเนี่ยมันก็มากพอแล้วกับคุณแวนดี้
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ
แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะพวกคุณเป็นมิตรสหายที่ดีอ่ะ สิ่งนั้นคือสิ่งที่พวกเราต้อง เก็บไว้ ให้ปลอดภัยที่สุดนะคะ
ใช่ค่ะ มิตรแท้เนี่ย หายากนะคะ
นั่นสิคะ
แน่นอนว่าภายนอกทุกคนก็จะมองว่าโอ้ พวกโลเรนโซรวยจังเลย ทำไมพวกเขาถึงมียศถาบรรดาศักดิ์ถึงขั้นสันประธานเมืองได้ แต่ก็ไม่มีใครถามสักคนเลยนะว่า ก่อนพวกเขาจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยมัน มันต้องผ่านอะไรไปบ้าง
แต่บางทีฉันก็คิดนะว่าแบบบางทีเขาจะไม่ได้โอ้ยหินนะหิน ขำฉันอีกแล้วอ่ะ ฉันกลัวพวกเขาจะไม่ลองใช้ชีวิตของตัวเองบางทีอะนะ
อืมบางทีเงินที่ได้มาฟรีๆมันมันก็ดีนะคะแต่เงินที่หามาได้ด้วยตัวเอง มันก็มันก็ภูมิใจกว่าที่ได้ใช้นะคะ
ส่วนเรื่องงานที่เราตกลงกันเดี๋ยวเราไว้ฉัน ทำเอกสารเรื่องบ้านสำเร็จก่อน
ขอให้ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะคะไม่ว่าคุณตั้งใจจะทำอะไรนะ
อืมขอบคุณมากครับคุณก็เช่นกันนะอย่าลืมดูแลตัวเองอะนะ
เช่นกันค่ะคุณมา
เป็นผู้หญิงที่อยู่ที่นี่คนเดียวก็ระวังตัวด้วยนะ
ดิฉันจะระวังตัวค่ะ